รายการเว่านัวหัวม่วน
นะครับผมขออนุญาตสวัสดีใหม่กันละกันนะ <laughs> รายการเฮาสดๆครับผม เรียวๆนะครับผมสวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ Hello check 1 2 โอเคเสียงมาแล้วนะครับ <laughs> ต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์นะครับคุณผู้ชมครับทั้งช่อง PSI 106 Thai Variety Channel นะครับผม มือนี้ก็มีศิลปินมาโปรโมทในรายการนะครับผมสิเป็นไผนั่นถ้ากันช่วงเดียวนะครับช่วงหน้าพบกับเขาแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการเฮานะครับเครื่องสีข้าวออนซอนสีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอน นี่นะครับเครื่องสีข้าวของเฮาก็มี เหลือรุ่นเดียวแหละพี่น้องรุ่นหนึ่งหัวตะแกรงธรรมดานะครับราคา 8,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ สีได้สวยงามบ่แพ้นะครับเครื่องสีเขาที่มีตะแกรงสั้นแน่นอนครับผมทดลองมาเองแล้วนะครับผมรวมถึงเขาก็ยังมีเครื่องซับหญ้านะพี่น้องราคาเครื่องซับหญ้านี่ราคา 12,999 บาทนะครับผมซื้อไปในคุ้มค่าแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเครื่องซับหญ้าตัวนี้นะครับซับได้ทั้งหยวกกล้วยกิ่งไม้อ่อนๆเนอะต้นกล้วยนะครับผมหญ้าที่มันหกเนี่ยเอามาใส่เครื่องตัวนี้จบปัญหาเลยครับผมทุกรุ่นนะครับรับประกันมอเตอร์ 6 เดือนรับประกันโครงสร้างของเครื่อง 2 ปีครับส่งฟรีทั่วไทยโทรกันมาครับ0 8 2 6 3 7 9 9 9นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง0 9 8 2 6 3 7 9 9 9นะครับหรือสิ inbox มาที่ Facebook Fanpage ของ MVTV หรือ Esan-TV ก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้วันที่ 28 แล้วนะครับวันจันทร์ที่ 28 นะครับผมอีกแค่ 29 30 31 3 มื้อเท่านั้นนะครับเฮาก็สิเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับง่วงให้พักที่สำคัญจะไปหากินเหล้าตอนขับรถด้วยพี่น้องเรื่องมันอันตรายนะครับผมย่านโควิดกับพ่อแห้งแล้วแต่ว่าผมอยากเน้นย้ำอีกทีนึงคืออุบัติเหตุเนี่ยสำคัญบ่แพ้กันเลยครับพี่น้องครับจังใดก็ให้ดูแลเจ้าของดีๆนะครับผมพักผ่อนในเพียงพอนะครับขับรถขับรากับบ่ต้องชวิตชวัดไร้บ่ต้องฟ้าวนะครับจังใดที่ไม้ของเฮาก็คือบ้านนะครับดีกว่าเฮาไปลงข้างทางบ่ฮอดบ้านมันสิบ่คุ้มนะพี่น้องเด้อจังใดก็ให้กำลังใจกันนะครับผมเอาละช่วงหน้าศิลปินถ่ายอยู่แล้วครับสิเป็นไผนั่นถ่ากันคราวเดียวครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
เรนูนครที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไม้ไว้ผมหวยสวยเพลิดปริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์พลอดรักเมื่อคราวหน้าหนาวคืนฟ้าสะขาวเหน็บหนาวน้ำค้างเนื้อนาน รอได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวานหวัน รุ่งราต้องร้างไกลกันสุดวันไหว ก่อนลา ผ้าป่วยร้อยพื้นไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ปลุกร้อยหาย ไม่คลายหนาวได้หรอกนา หากน้องที่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจะกลับมาอบอายรักเก่า เย็นลมเหมัน ผ่านพันยิ่งพาสะท้อนโอ้น้องมังอ่อนก่อนนั้นเคยขอเคียงเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้า หนาว พี่ยังไม่ลืมนงเยาว์โอ้แม่สาวเรนู เย็นลมเหมันผ่านพันยิ่งพาสะท้อนโอ้น้องมังอ่อนก่อนนั้นเคยขอเคียงเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้า หนาว พี่ยังไม่ลืมนงเยาว์โอ้แม่สาว เรนู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับผมยืนอยู่กับศิลปินหนุ่มรูปหล่อ <laughs> ชื่อยังครับผม
เบียร์ธงชัยครับ
เป็นคนอีสานไหมครับ
<laughs> ไม่
อ๋อเป็นคนภาคกลางเนาะถ้างั้นขออนุญาตเปลี่ยนภาษานะครับ
คนภาคกลางครับ
translate แป๊บนึงนะครับผมเปลี่ยนเป็นภาษากลางปุ๊บนะครับผมจากค่ายไหนเอ่ย
เพื่อนกันทุกวันไปครับ
ค่ายเพลงเพื่อนกันทุกวันไป
ครับผม
วันนี้มากี่คนครับผม
ก็มา
<laughs> มาหลายคน
มาหลายคนมาหลายคน
นะครับแต่มีศิลปินมาทั้งหมด2ท่านเนาะ
สองท่านครับสองท่าน
โอเคครับผมถ้างั้นช่วงหน้าคุณผู้ชมพบกับเขาทั้งสองคนนะครับช่วงนี้ไปพักกันครู่เดียวครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์สดๆนะครับทางช่อง PSI 106 Thai Variety Channel นะครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับน้องเบียร์นะครับสุภาพสตรีชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ มีนค่ะ มีนอัยการค่ะ
น้องมีนอ๋อชื่อเหมือนน้องสาวพี่เลยนะครับผมอายุกันเท่าไหร่แล้วน้องมีนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ มีนอายุ13ค่ะ
13น้องเบียร์ล่ะครับ
ก็จะ20แล้วครับ
จะ20ใช่ไหมครับผม ทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ในค่ายเพื่อนกันทุกวันไป
ค่ะ
ครับผม
เป็นค่ายเพลงอยู่มานานหรือยังครับ
ก็
เออ
ยังครับก็เพิ่ง
ใช่
นั่น
เพิ่งเข้า
เพิ่งจะมา
ต้อง
มาน้อง
ใช่ค่ะ
เพิ่งเข้ามาครับ
มีนเนี่ยอายุ13เรียนอยู่ชั้นอะไรลูก
อยู่ชั้นม.2 ค่ะ
ม .2 ม.2
ใช่
อยู่เรียนอยู่เรียนอะไรครับ
บรรหารแจ่มใสวิทยา3ค่ะ
สุพรรณบุรีเหรอ
สุพรรณค่ะ
อ๋อนี่มาจากสุพรรณบุรีกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ายเพลงนี้อยู่ที่สุพรรณเหรอครับ
ก็ไม่ได้อยู่ที่สุพรรณค่ะอยู่ที่นี่
อ๋ออยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละเนาะแต่แล้วน้องเบียร์เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ใช่ค่ะ
ปทุมธานีครับ
อ๋ออยู่ปทุมธานีอยู่อำเภออะไร
สามโคกสามโคก
อยู่สามโคกเพิ่งเลือกตั้งอบจกันเมื่อสักครู่นี้เลย
<laughs> ครับครับ
นะครับผมพี่ก็อยู่ปทุมธานีเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับแล้วเรามารู้จักกับทางค่ายเพลงได้ไงน้องมีน
ก็เหมือนแบบ คือตอนนั้นอะไป หนูมีคุณทวดใช่ไหมทวดเป็นทวดศิษย์สะอางตีเนตรค่ะแล้วทีเนี้ยหนูก็ไปเยี่ยมทวดแล้วทีนี้ป้าหนูอะก็ถ่ายหนูลงเฟซแล้วพอลุงใหญ่มาเห็นอะก็แบบเออสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ อ๋อคุณพ่อถ่ายคลิปวิดีโอเราร้องเพลงลง Facebook
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปคู่กับคุณย่าค่ะคุณทวด
เด็กเป็นคลิปวิดีโอร้องเพลงไหมหรือว่าเฉพาะรูปเฉยๆ
เป็นรูปเฉยๆค่ะ
เนี่ยรูปเฉยๆแล้วติดต่อไปเป็นนักร้องเลยเหรอ
ก็แบบมาคุยกันว่าเออเราเป็นหลานของคุณทวดหรออะไรอย่างงี้
อ๋อคือคุณลุงเจ้าของค่ายใช่ไหมครับชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ใช่ ลุงใหญ่อยุธยาค่ะ
ลุงใหญ่อยุธยารู้จักกับคุณทวดของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วคุณทวดของเราเป็นศิลปินเป็นอะไรไหม
เป็นศิลปินค่ะ
เป็นนักร้องเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ในวงจิรบุตรค่ะ
อ๋อเป็นศิลปินรุ่นเก่าเลยแล้วตอนนี้คุณทวดกำลังแข็งแรงดีไหม
ใช่ค่ะ ก็แข็งแรงดีค่ะ
อ๋อนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ลุงใหญ่ก็เลยสนใจติดต่อหนูมาเป็นนักร้องแล้วมีการ
ใช่
test เสียง test อะไรก่อนไหม
ก็มีค่ะให้แบบร้องเพลง เออเรื่อยๆเลย
อ๋อแล้วหนูถนัดร้องเพลงแบบไหนคะ
ก็หนูได้ทุกแนวค่ะแต่แบบถ้าถนัดที่สุดหนูชอบลูกทุ่งเพราะว่าหนูก็แบบ
อืม
ฝึกลูกทุ่งมาก่อนแล้วอะไรอย่างนี้
คนภาคกลางสุพรรณบุรีเนาะต้องเป็น
ใช่ค่ะ
โอ้โหถิ่นมือถิ่นลูกทุ่งเลยนะน่ะ
ค่ะ
นะครับผมอ่ะแล้วไปถึงน้องเบียร์บ้างน้องเบียร์มาอยู่ค่ายเพลงนี้ได้ยังไงครับ
ก็ ตอนที่ผมตกงาน
อ๋อน้องเบียร์ตอนนี้ทำงานแล้วเหรอ
เมื่อก่อนร้อง แต่วงครับไม่มีงานก็เปิดหมวก
เป็นนักร้องอยู่ในแต่วงใช่ไหมอ๋อคือตอนนี้เราทำงานแล้ว
แต่วงครับผม ตอนไม่ทำงานก็เหมือนผมทำงานผมเป็นเด็กออทิสติกผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ครับผม
ก็เลยรับร้องเพลงกับแต่วงแต่เป็นแต่วงที่บ้านเราเองไหมหรือว่ายังไง
อ่า ป้าก็สมัคร
อ๋อสมัครไป
ไปก็พอมีโควิดก็ตกงานก็แล้วก็ลองเปิดหมวกตามตลาด
อืม
จน ผม ไม่รู้มี น่าจะพ่อ ตาใหญ่มาทักพ่อพอดี
อ๋อ
บอกว่า จำได้ผมก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ขอฝากเฮ้ย ขออนุญาต <laughs> นึกไม่ออก
ครับผม อ่า
<laughs> ป้าตาใหญ่
คือคุณลุงใหญ่เนี่ย
มาทักพ่อก่อน
รู้จักกับคุณพ่อเราใช่ไหม
<laughs> อ่า
อ๋อรู้จักกันนะครับแล้วทีเนี้ยพ่อก็เลยฝากแล้วฝากลูกชายหน่อยให้ลุงใหญ่
อ่า ฝากลูกชายหน่อยแต่ว่าเป็นเด็กออทิสติกแต่ว่ากลัวแต่อยากก็กลัว
อ๋ อ เออว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมแต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหา
นะครับผมก็คือสามารถออกงานได้โชว์ได้ปกติเลย
<laughs> ก็ ออกงานได้โชว์ได้ปกติครับ
นะครับผมแล้วเพลงแรกที่ร้องไปชื่อลมหนาวที่เรนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเราชอบเพลงนี้ใช่ไหม
ชอบมากครับ
เลยทำเป็นเวอร์ชัน cover ก่อนใช่ไหมครับ
อันนี้
หรือว่าเป็นเวอร์อันนี้คือเวอร์ชันส่วนตัวเราเองเลยไหม
เวอร์ชันส่วนตัวเลย
เวอร์ชันส่วนตัวเราเลย
ครับผม
นี่บันทึกเสียงเพลงแรกเลยไหม
ทำดนตรีใหม่ ครับผม
บันทึกเสียงเพลงแรกเลยใช่ไหม
บาบานี่ฟ้าสั่งนางหายก่อน
อ๋อมีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเอง
มีครับก็
ชื่อเพลงอะไรครับ
ฟ้าสางนางหายครับ
ฟ้าสางนางไห
แล้วก็ <laughs> ฟ้าสางนางหาย
ฟ้าสางนางหายอ๋อ รุ่งฟ้าสางขึ้นนางก็หายไป
นางก็หายไป
อ๋อนั่นคือซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกแล้วก็จะมีเพลงเก่าๆคือรักเธอเท่าฟ้า
อืม
มาทำดนตรีใหม่
อู้แสดงว่าเราได้ชอบลูกทุ่งแนวลูกทุ่งใช่ไหมฮะเบียร์
ก็ส่วนมากคือเมื่อก่อนยังไม่ร้องสายยันเมื่อก่อนร้องออสโฟเอส
โอ้ไปแล้วส่วนใหญ่ชอบเพลงของพี่ออสโฟเอส
โอ้โหเมื่อก่อน เขาเรียกว่าดังเลยอ่ะโอ้โหต้องติดตามอัลบั้มโอ้โหนู่นนี่นั่น
อืม ครับผมวุฒ เออแต่แปลกนะเราก็ถือว่าวัยรุ่นเนาะแต่ทำไมชอบเพลงแนวอย่างนั้นเอ่ยเพราะอะไรเพราะมีที่มาที่ไปไง
ไม่รู้ไปไหนมันสะดุด มันสะดุดหูพอดี
อืม ฟังเพลงตั้งแต่เด็กไหม
ผมฟังลูกทุ่งตั้งแต่สองหลังน้ำท่วม
หลังน้ำท่วมปี54
สอง ปี 54 ก็ชอบมาแล้วก็
อ๋อ ตอนปีนั้นบ้านพี่ก็โดนหนักเลย
มาร้องเพลงช้าแต่ก่อนยังอักขระยังไม่ชัด
อ๋อ
จนมีครูคนหนึ่งชื่อครูปอเขา
ครับ
ผมก็ไปขอร้องประกวดได้ไหมเพราะว่าเด็กตอนนี้มีออทิสติกมีประกวดร้องเพลง
อืม ครับผม
แล้วแกครูก็ถามว่า เพลง ครูก็ถามผมว่า
ครับจะร้องแนวไหน
จะร้องเพลงอะไร
จะร้องเพลงอะไร
คอยนวลที่สวนลำไย
คอยนวลที่สวนลำไยครูงงเลยไหมเอ้ยทำไมมาแนวนี้
ป่าเขาขำชื่อเพลง
อ๋อขำชื่อเพลง
คอยนวลที่สวนลำไยลองไปแกะดูนู่นนี่นั่นก็ พอได้ แข่งภาคจังหวัดแล้วก็ไปแข่งเมืองทองธานี
อ๋อไอโครงการศิลปหัตถกรรมไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอ้นี่เข้าระดับประเทศเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ครับ
ว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ที่ผมชนะคือลนเกล้าเผ่าไทย อาจจะงงๆไม่ขออภัยด้วย <laughs> บางที
แล้ว
สมองไม่ค่อยแล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบายมาก
ครับ
พี่เข้าใจนะคือไปแข่งระดับประเทศแล้วเราได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเลย
ครับ
ว้าวเอาปรบมืออีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
แล้วก็ไปตามประกวดต่างๆก็ออกรายการนู่นนี่มั่งอะไร
ครับผมไปรายการมาด้วยเนาะ
ครับผม
ไอ้นี่เราก็เลยมาร้องกับแต่วงจนได้เป็นที่มาว่าคุณพ่อฝากกับลุงใหญ่ไว้ นะครับผมอ๋อก็แสดงว่าเพิ่งมาอยู่ในช่วงนี้ช่วงโควิดเลย
ช่วงโควิด
และน้องมีนล่ะคะน้องมีนสายประกวดไหมเนี่ย
ก็เคยประกวดบ้าง
ประกวดยังไงบ้างประกวดเล่าให้
ก็ประกวดแบบที่โรงเรียนหนูก็จะเป็นนักร้องโรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็แบบส่งให้หนูไปประกวดตอนประถม แข่งลูกทุ่งค่ะ แล้วว่าพอมัธยมมาปุ๊บก็แบบเขามีพี่ที่ร้องลูกทุ่งแล้วหนูก็เลยไปแข่งสากลแทน
โอ้ร้องสากลได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
ว้าวนี่ได้ทุกแนวจริง
ๆก็ทุกแนวค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นศิลปินด้วยไหมหรือว่าเป็นเฉพาะคุณทวดอย่างเดียว
ก็มีปู่กับย่าที่เป็นค่ะ
อ๋อปู่ย่าเป็นแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นศิลปิน
ไม่ได้เป็น
หรอแต่มาตกถึงลูกนะพี่ขอฟังเสียงสดๆเราหน่อยไหมเพลงสากลก็ได้เพลงสากลก็ได้นะครับ
Remember those walls I built, oh baby they towering down, and they didn't even put up a fight, they didn't even make a sound. I thought we had let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I have to break it. It's a risk I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you must save and great. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. I play won't fade away.
โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะเบียร์แปลหน่อย
ว่าไง
พี่ล้อเล่นโอ้เก่งมากเก่งมาก
ค่ะ
นั่นคือหัดเองเลยเหรอเพลงสากลเนี่ยหรือว่าเราฟังเอายังไงครูสอนไหม
ก็ ฟังด้วยแล้วก็มีพี่ที่แบบเรียนด้าน อังกฤษมาอะไรเงี้ยก็มาฝึกให้หนู
หนูเรียนภาษาด้วยไหมเนี่ย
ก็เรียนภาษาด้วยค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับโอ้สำเนียงเป๊ะมากนะครับคือมันต่างกันมากเลยนะลูกทุ่งจะโดดไปสากลเนี่ยเราได้เอาเทคนิคของลูกทุ่งไปใช้อะไรยังไงบ้างการออกเสียงการอะไรมันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
accent อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
หนูใช้วิธียังไง
ก็ฟังเยอะๆค่ะแล้วก็แบบเรียนแบบปากเขาว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้
เรียนแบบแต่มันต้องเกิดจากการเรียนแบบก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเบียร์ล่ะครับเบียร์ร้องเพลงสากลได้ไหม
ส่วนมากจะร้องเพลงสตริงเก่าๆคือแบบต้อมเรนโบว์ของพี่แจ้ของวงชาตรี
สตริงเก่าๆ เดี๋ยว
ป้อมร้องเปิดหมวก
รุ่นร้องพี่แจ้ได้ด้วยเหรอเอาไหนขอสักท่อนหนึ่งไม่เชื่อไม่เชื่อขอสักท่อนหนึ่งเอาพี่แจ้พี่แจ้ เอาอันนี้ได้
ฮะ
ที่สุดของหัวใจได้ไหม
อ๋อได้ได้
เอาสักพักนะสักพักหนึ่ง
ได้ยิน
ได้ยินครับเอาหัวใจข้าง
อ๋อ หากค่ำคืนนี้หัวใจไม่แล เทียบเงินเสียก่อน จะไปอ้อนวอน
มา น้องมินถือไว้ถือไว้ให้หน่อย
หากค่ำคืนนี้ หัวใจไม่แล เทียบเงินเสียก่อน จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้ คือกันเรื่องไร พระกระเด็นใด ฉันยังไม่เข้าใจ เพราะฉันใช่ไหม หรือเธอเปลี่ยนไป ถึงไม่เหมือนเดิม
เราไป
อุ้ย
<laughs> ขออภัยครับ
ดัดเสียง
เรา
ชอบเสียง
ไปหาฟังจากไหนเพลงอย่างเงี้ย
ตาม YouTube โอ้ชอบแจ้มาก
ชอบมากเลยเหรอ
แม่ผมก็ชอบแจ้ผมชอบดัดเสียงก็เลยออกรายการพวกเงาเสียงนู่นนี่นั่น
อ๋อคุณแม่ชอบ โอ้ดีครับสุดยอดเลยแล้วเห็นอ่ะฮะยังไงต่อครับ
แต่ไม่ ก็ไม่ใช่ว่าเพลงวิจัยนะมีหลายเพลงแบบเก่าๆเลยก็เอามาร้อง
คือส่วนใหญ่คือชอบศิลปินยุคเก่าๆเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ดีครับผม
เพลงเป็นอมตะ
อนุรักษ์ไว้ดีนะทั้งคู่เลยนะครับทั้งแนวเพลงลูกทุ่งเนาะ
อ่าครับผม ครับผม
แล้วก็แนวเพลงของยุคเก่าๆเห็นว่ามีเพลงคู่กันแล้วสองคนนี้
ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
หนุ่มหล่อสาวสวยค่ะ
หนุ่มหล่อสาวสวยเพลงนี้ใครแต่งให้คะ
ใช่ เพลงนี้เป็น
ครูเพลงเนาะ
โอ้
ใช่ค่ะครูเพลง
ครูเพลงแต่งให้นะครับและคือเป็นซิงเกิลของค่ายเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือร้องคู่กันเป็นเพลงแรกเลย
ห่างหายมาเพลงคู่หลายปีแล้วครับก็เลยกลับมาทำใหม่
อ๋อ อ๋อก็เลย
เพลงใหม่เลยครับเพลงใหม่เลย
เพลงใหม่เลยนะครับร้องคู่กันเป็นไงได้ร้องคู่กันแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็พี่เวียก็น่ารักดีค่ะแบบเร็วด้วย
อ๋อคือสองคนนี้มารู้จักกันที่ค่ายเพลงนี้ใช่ไหมครับหรือรู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ มารู้จักที่ค่ายค่ะ
อ๋อรู้จัก
อันนี้ชื่นชมน้องเลยอันนี้ทั้งร้องทั้งเต้น
โอ
อันนี้ทั้งร้องทั้งหอบ
้ เราต้องออกกำลังกายเยอะต้องออกกำลังกายเยอะนะครับอ้าวเดี๋ยวไปฟังเพลงหนุ่มหล่อสาวสวยกันเนาะ
เราออกกำลังกายเยอะ
ค่ะ
นะครับผมยกเวทีนี้ให้ทั้งสองท่านนะครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
โอ้แม่สาวคนงามพี่ขอถามสักนิดเป็นไร
เจออีกแล้วผู้ชาย ไปไหนก็ถูกคอยตามตื้อ
ก็เพราะว่าเจ้านั้นสวยคุยด้วยไม่ได้เชียวหรือ
แน่พี่ทำดึงดื้อ ตามตื้อไม่ยอมไปไหน
หุ่นสวยทรงโสพีผิวพรรณดีสีดังน้ำผึ้ง ถึงทำหน้าบึ้งตึงก็สวยซึ้งดูงามโดนใจ
คำพูดจาปากหวาน ยากปานหาเทียบสิ่งใด คงมีสาวมากมาย ปวดใจร้องไห้นอนสม
เจอผู้หญิงมากมีแต่พี่นี้ไม่เคยฝัน ใฝ่ ไม่เคยพูดชมใคร เชื่อใจพี่นะตาคม
ก็จะให้เชื่อยังไง ผู้ชายร้ายมีออกถม ถ้าหลงเชื่อคารม ก็คืนคมระทมสวงใน
พี่ก็ให้สัญญาเชื่อเธอนะยอดรักคนดี ถ้ามอบใจให้พี่ชาตินี้พี่ไม่นอกใจ
ชะอบพ่อหนุ่มรูปงามอยากถามว่ารักน้องแค่ไหน
มอบชีวิตพลีให
เชื่อ้ใจนะจ๊ะเพราะคนรูปหล่อ
เจอผู้หญิงมากมีแแต่พี่นี้ไม่เคยฝัน ใฝ่ ไม่เคยพูดชมใคร เชื่อใจพี่นะตาคม
ก็จะให้เชื่อยังไง ผู้ชายร้ายมีออกถม ถ้าหลงเชื่อคารมก็คืนคมระทมสวงใน
พี่ก็ให้สัญญาเชื่อเธอนะยอดรักคนดี ถ้ามอบใจให้พี่ชาตินี้พี่ไม่นอกใจ
ชะโอพ่อหนุ่มรูปงามอยากถามว่ารักน้องแค่ไหน
มอบชีวีพลีให
เชื่อใจนะจ๊ะเพราะคนรูปหล่อ
้
รายการเว่านัวหัวม่วน
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมยังอยู่กับน้องๆศิลปินจากค่ายเพลง
เพื่อนกันทุกวันไป
เพื่อนกัน
เพื่อนกันทุกวันไป
วันไปนะครับผมเพลงเมื่อสักครู่นี้สนุกมากเคมีเข้ากันมากเลยนะครับผมเป็นเด็กรุ่นใหม่แท้ๆแต่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีมากเลยเนาะโอ้อนุรักษ์ไว้นะครับดีมากดีมากเก่งมากๆเลยนะครับผมครับผมยินดีครับยินดี
ขอบคุณมากครับ สืบสานเอาไว้
นะครับน่าสนับสนุนนะอย่างนี้ถ้ามีผลงาน มาโปรโมทกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
นะครับผมแล้วจะมีผลงาน plan อะไรคู่กันอีกไหม ตอนนี้
ก็ ของหนูนะคะก็มีผลงานนะคะเป็นเพลงไหว้ครูนะคะถ้าเกิดว่าเนี่ยเพลงนี้นะคะก็มอบให้กับคุณครูทุกคนหรือว่าครูทุกคนเลยนะคะก็เป็นเพลงลูกทุ่งช้าๆเพราะๆนะคะแล้วก็มีเพลงมาเต้นกันบ้างอะไรอย่างงี้คือเพลงไปเหอะนะคะก็
อืม อืม อืม
เป็นสำเนียงแบบสุพรรณเลยอะไรอย่างนี้นะคะใช่สุพรรณเลย
เอาเป็นเนอร์เลยใช่ไหม แล้วตอนนี้น้องมีนมีกี่เพลงเหรอเนี่ย
ตอนนี้นะคะมินมีซิงเกิลเดี่ยวนะคะ2เพลงแล้วก็ที่คู่กับพี่เบียร์นะคะ1เพลงค่ะ
เป็น3แล้วเนาะนะครับผมสามารถรับชมได้ที่ช่อง
ค่ะ
YouTube ของค่ายได้เลย
ใช่ค่ะเพื่อนกันทุกวันไปค่ะ
พิมพ์ภาษาไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วของน้องเบียร์ล่ะครับน้องเบียร์
พวกผมก็มีซิงเกิล4เพลงก็รวมของน้องด้วย
เป็น5แล้ว
เป็น <laughs> 4เพลง4เพลง
อ๋อมีเดี่ยว
ผมมี 3เพลง มี3 นั้น 4 ก็ของน้อง
3 นะครับและคู่ 1เป็น 4เพลงนะครับรับชมได้ทางช่องเดียวกันเลย
ครับผม ก็ ช่อง YouTube เลยครับ เพื่อนกันทุกวันไปครับผม
มี Facebook ส่วนตัวกันไหมทั้งสองท่านเผื่อ แฟนๆที่บ้านอยากติดตาม
ก็พิมพ์ภาษาไทยได้เลยเบียร์ธงชัย
ค่ะ
เบียร์ธงชัยเนาะ
<laughs> ครับผมครับผม
ของหนูนะคะก็เป็นมีนอัยการเลยค่ะ
น้องมีนก็ภาษาไทยเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมถ้าอยากติดต่องานก็เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมครับ นี่ 0988257271 นะครับ เบอร์ผู้จัดการของค่ายเพลงนะครับผม ถ้าอยากให้น้องๆนะครับ น้องเบียร์เนี่ยยิ่งน่าสนับสนุนนะครับ ขนาดเป็นเด็กออทิสติกนะคุณผู้ชม ผมต้องว่ามีความตั้งใจและมีความสามารถขนาดนี้นะครับผม ดูเหมือนคนปกติเลยนะ
<laughs> ครับ
ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นเด็กออทิสติกนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้นะครับ ศิลปินรุ่นใหม่อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะสนับสนุนนะครับผมมีงานจ้างมีงานอะไรก็ติดต่อไปได้เลย entertain และร้องดีกันทั้งคู่นะครับฟันธงเลยนะครับผมวันนี้ทางรายการของเราต้องขอบคุณมากๆนะที่มาร่วมสนุกนะครับมีผลงานมาใหม่อีกนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับยินดีต้อนรับเสมอครับแต่ว่าต้องเป็นปีหน้าแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผมอ่ะอวยพรปีใหม่หน่อยอวยพรปีใหม่คุณผู้ชมหน่อย
ค่ะก็ในเนื่องในวันปีใหม่นะคะ หนูก็ให้ทุกคนนะคะ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ปิดแมสให้ดีนะคะ แล้วก็ขับรถนะคะ ก็ให้ปลอดภัยด้วยนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ รักทุกคนนะคะ
ครับผมน้องเบียร์
ช่วงนี้ก็โควิดนะเนาะก็
ครับผม
ขอเป็นกำลังใจทุกคนด้วยก็พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ค้าขายด้วยแล้วก็ศิลปินเหมือนกันเลยแล้วก็พวกแต่วงก็ <laughs> เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ครับผมนะครับ
<laughs> เพราะว่าทุกคนก็ตกงาน <laughs> ก็เอาใจช่วยครับผมครับผมขอให้กลับมาเร็วๆ
นะขอให้กลับมาเร็วๆเนาะนะครับผมสถานการณ์กลับมาเร็วๆพวกเราก็จะได้
สาธุ
<laughs> พวกเราก็จะได้ทำมาหากินกันได้อย่างสะดวกนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หมดเวรหมดกรรมไม่ต้องพบไม่ต้องเจอยกเธอออกจากหกซะตั้งแต่ตอนนี้แลบลิ้นปลิ้นใจโลกได้โลกดีจบกันนะสักที ใจเพียงเธอ3 วัน 7 วันไม่ต้องเก็บรอยเท้ารีบไปกับเขาไม่ต้องทำสงสารถูกคนใจโบหลอกลอนมานานหมดห่วงกับฉัน เราเชิญไปให้ไกล ไม่ต้องตามกดไลค์ไม่ต้องคอยส่องเฟซอย่าเมส่ง message จะบล็อกเฟซบล็อกไลน์หลับให้สนิทนารีบตายจากใจอย่ามากด subscribe ให้รำคาญไปเฮ้อไปเฮ้อไปเฮ้ออยู่ทำไมละไปเฮ้อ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 รออะไรละไปเฮ้อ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 ไม่ต้องงอหรอกไปเฮ้อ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 อยู่คนเดียวดีกว่าเยอะ ชอบทำตัวเป็นพี่กระหังจับได้กี่ครั้งเธอก็บินให้บางทีเป็นพี่กระสือมันมีแต่หัวลอยมากับสาย ใจเธอไปอยู่ที่ไหน อยู่กับพี่พงพี่พาย พี่ปอบหรือพี่พงตาย พี่ตะแล่งหรือพี่ตะเนีย ไม่ต้องตามกดไลค์ไม่ต้องคอยส่องเฟซอย่าเมส่ง message จะบล็อกเฟซบล็อกไลน์หลับให้สนิทนารีบตายจากใจ อย่ามากด subscribe ให้รำคาญ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะอยู่ทำไมละไปเฮ้อไปเถอะไปเถอะไปเถอะรออะไรละไปเฮ้อไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่ต้องงอหรอกไปเฮ้อไปเถอะไปเถอะไปเถอะอยู่คนเดียวดีกว่าเยอะไปเถอะไปเถอะไปเถอะอยู่ทำไมละไปเฮ้อไปเถอะไปเถอะไปเถอะรออะไรละไปเฮ้อไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่ต้องงอหรอกไปเฮ้อไปเถอะไปเถอะไปเถอะอยู่คนเดียวดีกว่าเยอะ